สวยล่วงโกตึง หลายคนถามโกตึงคืออะไรเขาเรียกว่าโคตรตรึงนะ ไม่ <laughs> ใช่โกตรึงนะน้องโยซาสวัสดีวัยรุ่นอเมริกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะครับอุ้ยอุ้ยอุ้ย หลบไปหลบไป วงมาแล้วเอ้ยวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Call of Duty Warzone Mobile ใน patch 3.2.1 นะท่านผู้ชมนะเอ้ย 3.1.2 นะท่านผู้ชมนะ นะฮะก็เป็นเกมมือถือนะครับแนวแบบว่ายิงกันนะท่านผู้ชมนะ shooter FPS นะท่านผู้ชมสำหรับใครที่อยากโหลดมาเล่นก็ลิงก์โหลดสอนโหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะมีให้เล่นทั้ง iOS แล้วก็ Android เลยนะจ้าคนดูผมทำสอนไว้แล้วนะลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะจ้าพูดอีก 3-4 รอบอีก 10 รอบคนดู <laughs> เกมนี้นะครับเขาก็จะเปิดเล่นอย่างเป็นทางการนะแบบเปิดเล่นอย่างเป็นทางการเลยนะครับไม่เกินเดือนนะครับ เดือนมีนาคมถึงมิถุนายนนะไม่เกินนั้นนะสำหรับใครที่อยากเล่นเอาท่านผู้ชมนะเตรียมตัวกันไว้ได้เลยนะครับได้เล่นแน่นอนคนดูเอาดิเอาดิปากสางแพ้แต่ก็ปากสางก่อนมันจะหมึกก็จะจ่ายหน้าซอง ร่วงแม่งกดจะร่วงได้ทุบทุบ ทุบร่วงเลยครับคนดูตึงจัด หา airdrop เราก่อนนะไม่มี airdrop เลยแถวนี้เฮ้ยโอ้โหมีตัวนึง ปั๊บหลบก่อนหลบก่อนสวย ปากแต่สางแพ้แต่ก็ปากสางก่อนแม่งก็จะหมึกก็ไปใจนะซอง ร่วง เฮ้ยโอ้โห ยิงได้ยินเสียงชัดเจนเลยอะไรเมื่อกี้เงาตุ่มล่วงเลยกู เฮ้ย ชัดเจนชัดเจน นี่พี่เล่นแบบว่าเซิร์ฟ beta อยู่นะท่านผู้ชมนะสำหรับใครที่อยากโหลดมาเล่นก็ไปโหลดมาเล่นได้นะท่านผู้ชมถือว่าลื่นอยู่นะอันนี้แผ่นนี้เขาก็ปรับมาให้มันลื่นขึ้นนะท่านผู้ชมหลายคนบอกว่าพี่ทำไมมันไม่เห็นลื่นเลยกับโทรศัพท์เองมันไกลยังไงล่ะน้องเราต้องแยกให้ออกระหว่างโทรศัพท์ที่แรงแล้วมันลื่นกับโทรศัพท์ที่มันไกลแล้วมันไม่ลื่นนะครับอันนี้พี่ก็เล่นบน ROG Phone 7 นะเป็น Snapdragon 8 Gen 2 นะครับตึงๆก๊อตๆเอาดีเอาดีสวยตึงจัดตึงจัด เฮ้ยคนเล่น ROG เขาหล่อที่แล้วก็ตึงทุกคนนะครับน้อง ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @RichmanShop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop No 1 เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย ไหน โอเค snipe เอากูถือ snipe ทำไมตั้งสองกระบอกเนี่ยไม่เข้าใจ ไปเอาลูกซองก่อนคุณดูนะปากสร้างแพ้แต่ว่าปากสร้างก่อนเดี๋ยวมันจะกระอ้าว อ้าวอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยล่วงดิ โดดขึ้นก่อน เอาดิ อุ้ยอุ้ยอุ้ยล่วงเนี่ยครับโอ้ รูสอง โคตึง อิ่ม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  อีแบบมีกาแลม ไปไปไป เราจะไปเอา airdrop สักหน่อยนะคุณดูนะนี่พี่จะเล่นลูกซองนะท่านผู้ชมนะโดยปกติ โดยอัศเดิมแล้วเนี่ย นี่โคตรตึงโคตรเท่บอกเลยคนดูนะตึงจะจัดแน่นอนนะครับนี่ให้ดูปืนนี่ เย้ ปากสั่งแพ้สมปากสั่งก่อนเป็นจะกระจะมึกก็จะใจนะซอง ยิงเนี่ยพร้อมเปิด ไปลุยครับขึ้นไปด้านบนก่อนดิ เย้โหลดศูนย์ครับ โหลดก๊อปพูดผิด หายเดีย วู้ฮู้ยังพริ้วยังพริ้ว ใกล้จะไรสุดแล้ว เฮ้ยอยู่เสียงอยู่ด้านล่างเลยคนดู อ๋อขาหัก นี่มีปืนยิงไกลเราอยู่ครับ สวย อ้าว สวยแตก สวยล่วงโกตึง คนถามโกตึงคืออะไรเขาเรียกว่าโคตรตรึงนะ <laughs> ไม่ใช่โกตรึงนะน้อง อย่าเรียกพิษ เฮ้ยมุมนู้นมุมนู้นมุมนู้น ไปเพื่อน ปากจะสั่งแพ้หนึ่งมันปากสั่งก่อนนี่มันจะเป็นในหมึกก็ไม่ใจนะอ้าว อิ่มอร่อยแน่ๆเลยตัวนี้ อุ้ย ยังวิ่งไวจัดเลย แบมแบมอุ้ยเจ็บแล้วน่ะ แบมโว้ย นี่คนกำลังจะโชว์ตรึงเลยนะมายิงก่อนทำไมเนี่ยลูกพี่ เฮ้ย ไป พรีอากิน เดี๋ยวไปลงไอ้นี่ดีกว่านะคุณดูนะผมจะเอาลูกซองนะครับจัดลูกซองใหม่ไปลงนั่นนะไอ้โหมดเขาเรียกว่าอะไรโหมดอะไรมะ โหมด multiplayer multiplayer ครับนี่ multiplayer ปุ๊บแล้วผมก็จะจัดลูกซองลงไปนะคุณดูนะฮ่าฮ่าฮ่า easy นะอยู่ไหนนะลูกซองนี่ shotgun อยู่นี่โอเคว้าว โกตึง เฮ้ยแต่เรามีลูกซองโหดของเราอยู่แล้วนะเฮ้ยอันนี้ไอ Hellmaker นี่ไม่เคยเล่นเลยนะนี่ MX Guardian ก็โหดนะคนดูนะ ผมดู fire rate โอ้ fire rate แม่งยิงช้าจัด นี่อะไร อันนี้ก็โหดนะครับคนดู KV Broadside นี่ก็โหด โว้ damage เนี่ยไอตัวไหน damage จัดๆวะคนดูผมอยากรู้ โอกาสแบบยิงแล้วตุยไปเลยอะ ไม่เน้นกระสุนเยอะแต่เน้นยิงแล้วตุย เดี๋ยวดูก่อน ไบซันนี่อู้ไบซันนี่ถือว่าโหดอยู่นะคนดูนะ ไบซันแต่งเต็มเนี่ย แต่ rate มันไม่ค่อยดีนะ rate มันเนี่ย นี่อันนี้ก็โหดนะครับ อันนี้ล่ะโอ recoil นี่ อันนี้คือแรงเหมือนกันนะแต่ไม่ค่อยชอบตุยนะ เอานี้ไหมล่ะมิกเกอร์ลองไปลงดูก่อนไหมโอ้ผมว่ามันก็ดีอยู่นะครับแต่ผมแบบกลัวไม่แม่นไง Archery นี่ถือว่าใช้ได้อยู่นะ recoil control ไป เตรียมตัวเดี๋ยวเราเอาไปส่องลูกซองเลยดีกว่าคนดู โคตรเท่เอาผิดอัน ล็อกวูดอันนี้ละกันนี่ แต่งมาให้หมดครับสายลูกซอง ไม่ต้องพูดเยอะเน้น magazine โอ้อันนี้แม็กไม่มีนะครับ เพราะว่าเวลมันยังไม่เยอะนะ อันนี้ hip fire โอ้เน้น hip fire ก่อนเลยแล้วเราค่อยคุยเรื่องแบบยิงโดนไม่โดน recoil วันนี้ยิงแม่นขึ้นมาเอานี่แล้วกันแต่งปืนก่อนนะคนดูนะตอนนี้ไม่มีอะไรมาก เอาไว้ไปอัดตรูดพวกมัน ซาว แมวเว้ยไม่เน้นเก็บเสียงเว้ยยิงแบบเอาแบบตุ้ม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 อ่ะ ตุ้ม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 เลยแหละ ใส่ก่อนครับ scope จำเป็นไหมก็ไม่จำเป็นเท่าไหร่นะ scope ผมว่านะ เลเซอร์นะจำเป็นอยู่ โอเค อันนี้พอ สตรอกนี่ท้ายปืนไม่มี โอเคใส่ไป2นะเอ้ยผมว่ามีไว้ก็ดีนะ scope เนี่ย เพิ่มไม่ใช่เพิ่มโอกาส อันไหนครับเมื่อกี้นี้โอ้นี่ แล้วก็ใส่ลายนะครับลายอะไรดีนะ เฮ้ย โอ้ลายนี้ก็ work นะคนดู นี่แหละ เอาลายนี้เลยจบเลยคนดู easy เดี๋ยวมันเหลืออีกปืนหนึ่งผมลืมแต่งเดี๋ยวขอแต่งปืนก่อนนะครับ
ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop No 1 เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย
นี่ปืนด้านล่างนะครับ MX ผมจะเน้น <laughs> ผมจะเน้นมาละฮะผมจะเน้นในส่วนของอันนี้นะคนดูนะแบบอัตราการยิงนะ อย่างแรกผมจะไปเลือกจะตัว magazine เพิ่มก่อนครับ เพิ่มมาอีกกี่นัดวะนี่15เท่าเดิมนี่หว่า recoil control นู้ไม่ได้หรอกอย่างนั้นน่ะถ้าเอามาเยอะขึ้นแล้ว recoil มันเสียนะฮะท่านผู้ชมนะ ผมลงอันนี้ก่อนเลเซอร์ Hip walking Hip stability โอเคกระสุนแรงขึ้นไหม เน้นแรงหรือเน้นแม่นวะเน้นแรงแล้วกันแม่นไม่ต้องครับเน้นแบบเข้าไปคลุกวงในนะ speed โอเค เอาไปเน้นเข้าไปคลุกวงในนะครับ Trigger Action นี่ไง โอ้ fire rate มันลดลงว่ะไม่เอาอันเนี้ย เอาคุมดีๆแล้วกันนี่ สวย ไม่เน้นยิงแม่นเว้ยเน้นเข้าไปแบบตุบตับตุบตับเลยอ่ะคนดู ดูดิดูอีเวนต์ผมมีไหม อีเวนต์ทองไม่มีนะนี่ลูกซอง แย่จัดจัด ดิจิตอล นี่เอานี่แหละครับลงไปนี่ตึงๆนะคนดูนะ สองลูกซองนะครับคนดูเข้าแบบบวกแบบนัวๆเลยนะนี่ ไป mosh pit let's go มาว่ามันต้องปืนนี่มันต้องปืนนี่ลูกพี่โอ้ยอันนี้ด้วยนะ ไป let's go ให้ดูปืนซะหน่อยคนดูนี่ แต่ปืนอ้าวแม่งไม่มีเวลาแล้วกูตอนนี้อ้าวปุ่มแม่งรวนเฮ้ย เอาดิเอาดิเอาดิสวย เอาดิเอาดิเอาดิ สวย เฮ้ย ว้า บ้ากะ เอาทำไมมันเป็นลิงวะเนี่ยเดี๋ยวผมปรับก่อน เดี๋ยวแป๊บนึงนะโอเคมาแล้วว่าไปลุย เอาดิเอาดิ โหดจัดโหดจัด ปล่อยแบก ยึดก่อนแล้วครับคนดูนะยึดก่อนเลย ตึงเปรี้ยตึงเปรี้ย เดี๋ยวระเบิดไปครับฟิว ร่วงร่วง อุ้ยอุ้ยอุ้ยตายเลย <laughs> ผ่านตายเลยนะมาโอ้มิงเจอตึงเลยเนี่ยคนดู โอ้ยยิงไม่โดนแน่มะ บายอะ รอครับ security ตรงนี้เลย แรงอยู่แรงอยู่ อุ้ย เอาดิเอาดิลูกซองโอ้โคตรแรงอ่ะคนดูแล้วกระสุนมันเป็นแบบเม็ดๆเลยนะนี่นะ ปั๊บ ว้า โดนระเบิดไปดิ
โอ้ยแรงแรงอันนี้แรงแรงจัด แป๊บเดียวตุยเย่ โอ้แรงอยู่นะนี่คนดูนี่ เฮ้ยใช้ได้มาปืนนี้ แรงแบบอิ่มๆสกอร์ บ้างบ้างโอ้ มีตัวหลังมาพอดีนะครับ เฮ้ยไม่ใช่ตัวหลังอันนี้มันเป็นปืนมันนะเนี่ย แบงแบงแบงโอ้ไม่ตายแม่งเอ้ย ปะทู เดี๋ยวเจอลำนะขอก่อน ว้าย ตัวนี้มันชอบมาเผือกกูจริงๆเลย เฮ้ย ไม่เน้นยึดครับกูเน้นยิง ว้า ไม่โดนได้ไงวะ สวยบ้านเอ้า อันนี้มันเครื่องใครเนี่ยคนดู อันนี้มันเครื่องฝั่งมัน ไอชิบกูเพียงระเบิดใส่ตัวเองทำไมเนี่ย เอามาเอาดิ ว้าไม่ตาย โอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับตัวเกม Call of Duty Warzone Mobile นะครับในแผ่น 3.11.1 นะท่านผู้ชมนะไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับลิงก์โหลดเกมนี้อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปด้วยคนดูเด้อไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับสำหรับวันนี้พี่โก้ตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้าโคตึงเอาดิ ร่วงไว้ดิ โคตรี
ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย